เอาละครับพบกันในเกมของ Zone four Extreme กันอีกครั้งหนึ่งนะครับ ซึ่งในวันนี้ก็จะมา พบกับการเปิดไข่ Zen นะครับสิบฟองนะ ต้องบอกเลยว่าไข่ Zen เนี่ย ช่วงนี้ก็มา ก็ดีนะครับ ของข้างในอ่ะ มันจะเป็นทางด้านของไอ้อะไรนะกางเกงเทศกาลสงกรานต์ใช่ไหม แล้วก็เป็นถุงมือไก่ก็ยังขายได้นะครับ แล้วก็จะเป็นถุงมือตัวเนี้ย อ่าเพราะว่าน่าจะเป็นสายถึกนะพวกเนี้ยของพวกนี้นะครับแล้วก็ฉายาก็ยังขายได้ครับ เอามาลองเปิดกันดูดีกว่าว่า ไข่เนี่ยจะได้อะไรดีๆไหมนะครับ ไปเรามาลองดูนะสิบฟองนะครับ มันจะเปิดทีละสองแล้วกันนะ ว่าเปิดสองเนี่ยมัน สยองจัดนะครับไป บึบ เปิดทีละฟองนะครับ ทีละสอง เปิดทีละสองแหละ เดี๋ยวนะ ทีละสองไป โอ้โห ขอแล้วเลยขออะไรก็ได้สักอัน ดีจริงๆ ครับได้อันนี้ โอ้ สิบเอ็ม เลยเนี่ย อืม อ่ะคลิปนี้เพียงเท่านี้กันครับ ผิดพลาดประการใดก็ขออภัยด้วยนะครับก็ได้ skill บวกเจ็ดอยู่ก็ เอ็ก พี ใช่ไหม ก็ส่องครับ ประมาณนี้ นะครับโอเคคลิปนี้ผิดพลาดประการใดขออภัยด้วยนะครับแล้วเจอกันคลิปหน้าจะเป็นอะไรก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กันใจให้กันด้วยนะครับส่วนช่วงนี้ก็ไข่ Zen มาใหม่เนาะสำหรับไข่ ไข่ Zen ทางด้านของสงกรานต์นะครับก็มาลองเปิดดูกันได้นะ ไปนะครับ